สวัสดีค่ะพี่น้อง Yaisom ก็มาอยู่ในสวนผัก สวนครัวน้อยๆ หอมหัวแดงค่ะพี่น้องนี่ ลงหัวเลย อันนี้สิเอาไปกินค่ะ เอาทั้งหัวทั้งต้นเลย ขี้คร้านเด็ดใบ ก้อยอะไรภาษาบ้าน Yaisom เอิ้นว่าก้อยเนาะ ต้นเขาแก่เลย ก็เลี้ยงไว้นี่เลยพี่น้อง เพื่อ ใบเขาแก่กว่านี้ หัวเขาก็สิ เต่งกว่านี้อีก กินทั้งหัวทั้งใบ ตอนนี้ยังกินได้อยู่ค่ะ ใบ ไผ่ไทยหมัก ส้มผักเนาะ เอาใบเขาไปคั้น ใส่กะหล่ำแบบนี้ แซ่บ Yaisom บรรดาส้มๆนี่บ่อยากสู้แล้วค่ะพี่น้อง ปีนี้ฮะ ผู้เมืองกว่าที่คัก บ่อันนั้นเลยปีนี้เพราะว่าแตงไทยเห็ดใส่ค่ะทุก เบิดสภาพและแตงไทยกะ บ้งนอนพี่น้อง ต้นพริกก็มี บ้งนอนเห็ดใส่ฮะ เบิ่งกว่าแตงไทย มะเขือเทศก็บ่ได้ทำค้างพี่น้อง อันนี้ พันธุ์สีดา แตงไทย นี่กระบงอะไรนี่เจาะ โอ้ มางองมาแง่ง ก็ลายอยู่ดอกพี่น้อง ที่จริงก็ กินก็พอปานนั้นแหละแตงไทย แตงโมก็คือกันพี่น้องเบิ่งนะก่อนแตงไทยไง แป้งหอมหัวแดงนี่สน ลายหน่อยพี่น้อง มีแต่นอนเจาะทั้งนั้นเลย แบบนี้ เหลืองๆเน่าในเนาะค่ะ แบบนี้ น่าจะเน่าในแบบนี้ เหลืองๆ ผลของการเก็บแตงไทยไว้ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ต้นหอมก็เลย อย่างว่า หญ้าออกกับต้น สิเอา นี่เบิ่งดูว่า ป่านแตงโมพี่น้อง <laughs> แตงไทย ลกเอาต้นหอมกับพี่น้อง ต้นหอมผักชีฝรั่ง เป็นมง นี่แหละสวนผักอยู่ โคกอยู่ป่า กลับบ้านก็เอากลับไปนำ บางทีลืมก็ ไปกินข้างบ้านคนแหละ <laughs> กินนำกัน บางทีลืมเอากลับบ้านก็ไปกิน บ้านข้างๆเนาะญาติกัน แบ่งกันกินเบิ่งก็ให้ บกนอนกินพี่น้องเบิ่งกระเจี๊ยบเขียวก็จักสิเป็นแบบใดละ ดอกเขาก็ได้ ไม่ได้เบิ่งไหนๆนะพี่น้องเดี๋ยวแตงไทยหน่วยนึง ลูกใหญ่ๆเลย ส่วนมะเขือ เชอรี่ก็ยุบไปพี่น้อง นี่ก็แตงไทยทางนั้นเลย ปานเพิ่นสิกินก็ได้ว่ากระเดียพี่น้องผมว่า อันนี้แตงไทยเกิดเองอยู่แปลงผักและแตงไทยเกิดเองค่ะ อยู่ฝั่งทางพริกกับปลูกนะ มะเขือฟักทองพี่น้องพันธุ์ฟักทอง ยังบ่แก่ บ่ได้ตัดแต่งที่สั่งอะไรนะพี่น้องปีนี้ ปล่อย แล้วก็บ่ได้เห็ดค้าง <laughs> ใส่มาลักนี่แหละ ดันไว้พอประมาณเห็นบ่ หน่วยใหญ่ๆเลย หมดสภาพแล้วพี่น้องแตงกระเจี๊ยบเขียว อันนี้เก็บเอาเมล็ดพันธุ์พี่น้องนี่ เก็บไว้หลายอยู่ มือนักพี่น้องเบิ่งกว่านี้หักไปอึกกระถึกนึกนองนี่ โอ้ สร้างดอก เก็บไว้เอาเม็ดพันธุ์ค่ะ กัดซอย หนอน โอ้ กินฮอตดอกฮอตหลายแท้ๆเนาะอันนี้ เป็น โอ้ โอ้รูดเอานะนี่พี่น้องเต็มมือเลย อันนี้เด้อเบ้อพี่น้องที่ว่ากินอัน แตงโมหรือว่าแตงไทยที่ใบอัน เบิ่งกว่าพวก เป็นทีมงานเลยพี่น้อง เห็นป่ะ เดี๋ยว มือเดียวเห็นป่ะพี่น้อง ลายลายพวก เพิ่งเห็นได้เนี่ย โอ้โห นี่แหละเบ้อ เดี๋ยวจะไปหา พาพี่น้องอัน ให้ดู แตงโม นี่เบิ่งลงไป ช่วงนี้คือขบวนหนอนมาเป็นกองทัพเลยพี่น้องเอาบ่อยู่ หาบ่ได้แล้ว <laughs> เยอะเกินเนี่ย Yaisom ก็เลยเอา ต้นหอมผักชี เอาแตงโมนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ลองไปผ่าเบิ่ง เนื้อในสีชมพูเนาะ ก็สีสว่ากินพี่น้อง สว่าใส่ ต้นหอมผักชีข้าวคั่ว ข้าวคั่วนะ ข้าวคั่วพริกโขง <laughs> พริกขงว่าซั่น ข้าวคั่วพริกผงนะพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงไป ปลาร้าผงชูรสน้ำปลาหมดแหละแล้วแต่มักเนาะค่ะ ขบวนการอันนี้เด้อเบ้ยพี่น้องเฮาปลูกเองกินเอง บ่แม่นมืออาชีพ ก็คงเข้าใจกันเนาะมืออาชีพกับบ่แม่นมืออาชีพนะพี่น้อง เบิ่งก็ มีแต่หนอนกินทั้งนั้น พื้นเขานี่ก็ เคยเห็นคือกัน แตงโม เบิ่งกว่าพี่น้อง สงสัย Yaisom สิให้เครือเขาเหี่ยวๆไปเลยเนาะ ก็บ่ แก่คักปานใดล่ะพี่น้อง ส่วนถั่วก็โอ้ยหน่วยอ้วนๆเลยพี่น้องเก็บ มื้อนี้ก็7-8 ฟัก ลอยเอาไปขายน้ำถั่วกะ เดี๋ยวอ่านเป็นอะไร แตงโมแตงโม สองหน่วยนี่บ่ใหญ่กว่าหมู่ แตงโมพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วกว่าบงหนอน แค่นี้แหละค่ะใกล้ได้ยินเสียงมานำอะไรแบบนี้ เฮ้ยเมื่อยนำไก่ มักสลี ข้าวโพด อ้าวผัก Yaisom ถิ่มไปใส่ระบาดนี้โอ้ยลืมเลยพี่น้อง อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ย หาผักอีกแล้วบาดนี้ <laughs> ไปหาผักก่อนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ